เปิดอีกปมสำหรับกันมารีที่รักห่างเพราะต่างวัฒนธรรมค่ะ ยังคงอยู่ในความสนใจของชาวเน็ตและแฟนคลับมากๆ เกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มกันนภัทรอินใจเอื้อ และแฟนสาวนักแสดงมารีเบรินเนอร์ค่ะ ที่ฝ่ายหญิงออกมายอมรับแล้วว่ากำลังมีปัญหากันจริง ซึ่งทางฝั่งของสาวมารีก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ประเด็นความรัก ผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ โดยบอกว่าไม่มีเรื่องมือที่3ไม่มีผู้หญิงอีกคนค่ะ ทุกครั้งที่เจอคุณพ่อกับคุณแม่ของพี่กันก็รู้สึกอบอุ่นเสมอ เป็นครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวนี้นั้นมีแต่ความอบอุ่น พ่อกับแม่ทุกคนนั้นรักลูก ลูกทุกคนก็รักพ่อแม่ ไม่มีใครนั้นหวังร้ายต่อใครแน่นอน คำวิจารณ์แรงๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีผลดีอะไรต่อใครทั้งนั้น อยากให้กำลังใจใครให้ได้ค่ะแต่การทำให้คนใดคนหนึ่งหมดกำลังใจ มันไม่ได้สร้างกำลังใจให้อีกคนได้ แต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสดังกล่าวจะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่ามีการวิเคราะห์กันเกิดขึ้นว่า หลายคนมองว่าสาวมารีเป็นสาวลูกครึ่งก็ต้องถูกเลี้ยงดูมาในแบบฝรั่ง มีความคิดที่กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ และเป็นคนที่ตรงๆ จึงอาจจะทำให้หลายคนที่เห็นเธอจากภายนอก คิดว่ามารีเป็นคนแรงๆ ในขณะเดียวกันทางบ้านของกันถูกเลี้ยงมาในรูปแบบไทยๆ และน่าจะชื่นชอบผู้หญิงที่มีความเรียบร้อย นุ่มนวล เป็นกุลสตรีอะไรประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็เป็นความต่างที่มีการวิเคราะห์ออกมา แต่ไม่ว่าอย่างไรเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคหรือจะครองรักให้ทั้งคู่อยู่ได้นานที่สุด ก็คงจะอยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองล่ะค่ะ